ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช็อปของ Beauty Best นะคะ Beauty Best Center ก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับเสื้อผ้าแฟชั่น เสื้อชุดนอน พวกยีนนะคะ แจ็คเก็ตยีนนะคะ จะมีแจ็คเก็ตยีน มีกระโปรงยีนนะคะ สินค้าก็จะมีหลากหลายนะคะ นี่ก็จะเป็นสกินแคร์ สกินแคร์ของ เอ่อ แบรนด์ Beauty Best นะคะ บริษัท Beauty Best Center ค่ะ Beauty Best Perfect จำกัด ชื่อร้านจะเป็น Beauty Best Center นะคะ ค่ะ ก็จะมีพวกสกินแคร์นะคะ แล้วก็เก็บซีดนะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นสินค้าที่ได้รับรางวัลก็ สิบห้า รางวัลนะคะ รางวัลที่ได้รับมานะคะ นี่จะสินค้าก็จะมีเป็นทั้งเสื้อผ้าชุดนอนนะคะ นะคะ ช็อปหน้าร้านนะคะ ก็จะมีชั้นหนึ่งตรงลานโป ลานโปชั้นหนึ่งเขามีนะคะ เป็นเสื้อผ้าล้วนๆนะคะ นี่จะเป็นชุดนอนเป็นเสื้อกางเกงผ้าคอตตอนนะคะ นี่ก็จะมีชุดเด็กชุดละหนึ่งร้อยบาท นี่ก็ ก็จะเป็นผ้าซาติน ผ้าซาตินนี้ก็จะราคาเริ่มจากหนึ่งร้อยนะคะ ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท อยู่หน้าร้านจะเสียงดังหน่อยอะค่ะ พอดี เอ่อ จะมีร้านหลายร้านนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ช็อปนะคะ ห้าง แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะคะ จะมีช็อปชั้นชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองอะค่ะ อันนี้ราวนี้ก็จะราคาหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็น เอ่อ ผ้ายืดนะคะ ผ้ายืด อันนี้ก็เป็นผ้าซาตินนะคะ ผ้าซาติน นี่เป็นผ้าซาตินในในชุดละหนึ่งร้อยบาทหมดเลยอะค่ะ นะคะ แบบนี้ สินค้าที่นี่จะมีทั้งผลิตในเมืองไทยนะคะ จากโรงงานโดยตรงจะไม่ผ่านคนกลางนะคะ แล้วก็จากนำเข้าก็จากโรงงานนะคะ ชุดแบบว่าสไตล์เซ็กซี่ ชุดนอนไม่ได้นอนก็มีนะคะ มี คือจะรวมทุกชุดนอนทุกแบบ ทั้งเนื้อผ้า ทุกเนื้อผ้า แล้วก็ลายแบบนะคะ ราคาก็จะมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบ บาท ถึง สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบ ก็จะเป็นผ้าแพรค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นลายเป็ดนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้เป็นโรงงานเมืองไทยนะคะ การตัดเย็บของคนไทยค่ะ อันนี้จะมีลายเยอะนะคะ ลาย อันนี้จะเป็นโรงงานเมืองไทย ชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นี่ลายเป็ด อันนี้ก็จะเป็นลายริ้วๆนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะลายเยอะมาก แล้วก็จะเป็น อันนี้ อันนี้คือเป็นผ้า ทีซี ผสมคอตตอนนะคะ ลายหมี แล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ไซส์ใหญ่ๆ นี้ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ สาม เอ็กซ์ แอล นี่ก็ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ไซส์ใหญ่สำหรับผู้ใหญ่ นี่มีตั้งแบบมีแขนแล้วก็ไม่มีแขนนะคะ จะมีเป็นงานปักนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้เป็นขาสี่ส่วน แต่ถ้าเป็นกระโปรงผ้ายืดชุดละ แปดสิบ บาทนะคะ ตอนนี้ทางร้านเซลล์อยู่ถึงสิ้นเดือนนะคะ แปดสิบ บาทจาก หนึ่งร้อย บาทเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้จะชุดละ แปดสิบ บาท มีหลายสีอะค่ะ ถ้าเป็นผ้าเนี่ยค่ะ กระโปรงยาว อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ กระโปรง เนื้อผ้าก็เป็นผ้าคอตตอนนะคะ อันนี้เป็นอีกเนื้อผ้านะคะ อันนี้งานตัดเย็บคนไทยค่ะ นี่ก็ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตัวใหญ่ สำหรับลูกค้าที่เอ่อ ตัวใหญ่ๆก็ใส่ได้สบายอะค่ะ ชุดนอนก็ต้องเน้นใส่แบบสบายอะค่ะ ส่วนมันเนี้ยค่ะ นี่ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ้าเมื่อกี้เป็นกางเกงแล้วก็มีเป็นกระโปรงด้วยนะคะนะคะเป็นกระโปรง กระโปรงก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจะเป็นไซส์ใหญ่เลย ลายเยอะมาก นี่ก็จะเป็นแขนสั้น ขายาว แขนสั้นขายาว อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะแขนสั้นขายาว นี่ลายค่ะ เป็นลายริ้วๆลายการ์ตูน ลายการ์ตูนก็มีเยอะค่ะเนี่ยค่ะเป็นไซส์ใหญ่ๆหมดเลย เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ที่เข้าไปดูในเพจของ Beauty Best ได้นะคะแล้วก็เพจของชุดนอนราคาถูก นะคะแล้วก็ชุดนอนมีหน้าร้านแล้วก็เป็นเว็บไซต์นะคะแต่เว็บไซต์เนี่ยลายมันจะเปลี่ยนบ่อย นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์นะคะในหน้าร้านทั้งหมด ตรงนี้ก็ สามร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นกระโปรงผ้าซาติน นี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีทุกเนื้อผ้าเลยอะค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นเสื้อคลุมสองชิ้นนะคะสายเดี่ยวแล้วก็มีเป็นเสื้อคลุม นี่ผ้าซาตินหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท มีหลายสีนะคะ เนี่ย นี่มีหลายสีเลยอะค่ะ นี่นะคะ นี่สีม่วงมีมีทั้งหมดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสีเลยนะคะแบบนี้ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ค่ะ นะคะ แบบนี้ค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เป็นสายเดี่ยวด้วยเสื้อคลุมด้วย สินค้านี้นำเข้าจากโรงงานโดยตรงนะคะ จะไม่ผ่านคนคนกลาง แล้วก็จะ เป็นผ้าแพรไหมนะคะ ผ้าซาตินกับผ้าแพรจะต่างกันนะคะ ผ้าแพรจะจะนิ่ม นะคะ นะคะ นี้จะเป็นราคาสองร้อยห้าสิบบาท นี้จะเป็นผ้าแพรไหม